Emmanuelmacron ประธานาธิบดีฝรั่งเศส วิงค์ให้กับเจ้าหญิงเคทในงานเลี้ยงที่พระราชวังวินเซอร์ เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา คิงชาลส์และควีนคามิลาได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับประธานาธิบดีฝรั่งเศส emmanuelmacron โดยมีสมาชิกราชวงศ์และคนดังระดับเอลิสต์มาร่วมงานประมาณ 160 คน รวมถึงเซอร์มิก แจกเกอร์ และเซอร์เอลตัน จอห์น และหลังจากมาครงและคิงชาลส์กล่าวสุนทรพจน์จบ มาครงก็ชนแก้วกับคิงชาลส์แล้วหันมาที่เคทที่นั่งข้างๆ พร้อมกับส่งวิงค์และยิ้มหวานให้หนึ่งที โดยมีเจ้าชายวิลเลียมและบริจิต มาครง ภริยานั่งอยู่ตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีภาพของมาครงแสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยการช่วยดึงเก้าอี้ให้เจ้าหญิงเคทอีกด้วย อย่างไรก็ตาม หนึ่งวันก่อนหน้านี้ นักข่าวได้จับโมเมนต์น่าอายของเอ็มมานูเอลที่ถูกภริยาเมิน ตอนที่เขายื่นมือไปให้เธอจับขณะเดินลงจากเครื่องบิน แต่ถูกปฏิเสธ โดยเธอเลือกที่จะจับราวบันไดแทน